สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับนี่วันนี้เรามาอยู่แถวย่านพระราม3นะครับหลังจากเราเดินงานเสร็จแล้วนะครับเราก็มาหาของกินกันนะครับร้านอื่นปิดกันหมดละเรามาดูอะไรบ้างวันนี้เรามาที่โย่งแซบเลยเก๋อเจ้าของเป็นคนเลยนะชื่อเขาบอกไว้เป็นคนเลยเฮ้ยร้านนี้แม่งขายดีมากเลยผมจะโฟกัสให้ดูร้านรอบวิวนะก้มหัวก้มหัวก้มหัวนี่เนี่ยเห็นไหมวันนี้เต็มร้านแล้วเมื่อกี้ผมต้องมานั่งรอคิวเนาะ นะ ถามว่าข้อดีร้านนี้มีอะไรก็บอกว่าอย่างแรกก็คือต้มแซ่บต้มนี้แหละเนี่ย วันนี้ลวกจิ้มจุ่มนะนี่หมูก็เขาใช้อย่างดีนะเนี่ย นะนี่แล้วไอ้นี่ มะม่วงนะแล้วสั่งมีสั่ง 4-5 อย่างนะแต่ว่าเขาค่อยๆทยอยทำมาส่วนส้มตำก็หมดไปเรียบร้อยเป็นที่ปริยายครับเหลือแต่ซากครับเหลือแต่ซากแล้วส้มตำนี่ประมาณแบบนี้นะ ถามว่าทำเลตรงนี้ดีไหมเป็นยังไงผมก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าฮวงจุ้ยมาดูคงงงๆว่ะ ทำเลนี่อยู่ใต้สะพานหมดเลยนะ นี่คือรถมาจอดกินข้าวเนี่ย ลองมาดูนะโอ้โหนี่เต็มไปหมดเลยนะรถ นะครับสองฝั่งนี้เห็นไหมห้องคูหานี่5ห้องนี่ล้างนะครับซ้ายก็ล้างขวาก็ล้างนะ ทำเลนี่ทำการค้าไม่ได้อะเนี่ย แต่น้องเขาขายดีจริงๆเฮ้ย จริงๆนะเนี่ยรถจอดเต็มหมดเลยเนี่ยถ้าคนมาดูฮวงจุ้ยก็คงงงๆเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ขายดีจริงๆนะครับถามน้องเขาตั้งแต่ค่ำๆ6-7 โมงแล้วรถเต็มตลอดนะเก้าอี้นั่งเก้าอี้ดนตรีกันแล้วนะแถวนี้นะก็ถามว่าคุณภาพราคาเท่านี้เป็นยังไงมั่งเฮ้ยเราเมนูเขามาดูเลยดีกว่าวะ เฮ้ยมีเมนูไหมไปอยู่เขามาหน่อยเดี๋ยวเราไปดูเมนูรีวิวว่าเฮ้ยร้านนี้เป็นไงดีกว่า เนาะ เมื่อกี้เราก็ลืมพูดกันไป นะแต่ถามว่าเนี่ยแม่งน่ากินว่ะ ราคาไม่น่าจะแรงนะดูจาก ราคาไม่น่าจะแรงมากเลยนะเราดูก็รู้แล้วว่าเป็นอย่างนี้นะ เว้ยเฮ้ย ไม่น่าเลยเว้ย เนี่ยนะเนี่ยเราแอบมาดูกันนิดนึง ตามสบายตามสบาย นี่เมนูพี่เขา เนี่ยมาแล้วลาบเห็นไหมลาบกับส้มตำนั่นนะมาแล้วแม่ลาบเนี่ย เมื่อกี้ว่าสั่งน้ำตกนะสั่งลาบก่อนนี่ให้ดูสภาพเฮ้ยน่ากินนะเนี่ยนะ ดูว่าต้มแซ่บเท่าไหร่เฮ้ยราคาไม่แรงนี่หว่า ส้มตำถาดนะปูปลาร้า150 บาทมิมาเป็นถาดอยากโต๊ะข้างสั่งกันนะ เมื่อกี้นี่เห็นเลยต้มยำปูม้า80 90จิ้มจุ่มหมู180 บาทเห็นไหมครับนี่มีหมูกระทะด้วยนะ ร้านน้ำตก70 80แม้ลาบปลาตะเพียนมีด้วยนะของหายากนะเนี่ย ไก่ย่างก็เขาสวนกวาง เฮ้ยกวางตก กวางไม่ได้เขียนนี้หนูว่ะ กวางตกงองูหายไปอ่ะ เขาสวนกวางนะต้องมีงองูนะ นะ80 บาทครึ่งตัวตัว160 บาทเฮ้ยราคาไม่แรงนะมีตับหวานด้วยไหม ปลากระพงก็ตามน้ำหนักเฮ้ยราคาใช้ได้นะ ปลาช่อนตามน้ำหนักเสือร้องไห้คอหมูย่าง70 80 บาทเนาะ เฮ้ยมีก๋อยกบด้วยเฮ้ยแจ๋ว ใครสั่งนะวันหลังเนี้ยก๋อยกบก๋อยกบ ก๋อยกบนี่100 100เนาะ เนื้อลวกจิ้มแล้วก็มีอย่างอื่นนะ ถามว่าต้มยำเท่าไหร่ก็ประมาณ90 บาทนะดูว่าทางละ พวกยำต่างๆอะไรยำต่างๆเลยนะ90ยำมาม่ายำไส้ตำ ปีกไก่ทอด70เฮ้ยใช้ได้ แหนมซี่โครง70 บาทเองเฮ้ยราคาดีนิวมา ผัดผักบุ้งก็60 80ผักรวมมิตร70 บาทเฮ้ย ราคาใช้ได้นะเนี่ยนะ ข้าวเหนียวนี่เมื่อกี้มันให้เต็มกระติบเลยนะเรากินเกือบหมดแล้วละนะ ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะเนี่ยดูดิร้านน้องเขาเนี่ยนี่บรังมาผ่ามานะ โย่งแซบเลยก๋อยนี่คนเลยนะโย่งแซบเลยก๋อยอาหารไทยอีสานนะ หาง่ายๆคือใต้สะพานตรงนี้ครับเราเลี้ยวมาจาก ICC ก็สั่งฝั่งด้านนู้น เลี้ยวมาปุ๊บก็เจอหัวมุมนี่เลยง่ายๆเนาะ ไม่ไกลมากก็สะดวกนะ โอเค ได้เวลากินกันแล้วสวัสดีครับ